สวัสดีครับ วันนี้เรามา ทำลาบหมูกินกันนะครับ เพราะว่า วางช่วงนี้ครับวางช่วงเช้าไปถึงบ่ายนะครับ นี่เรามาดูกันเลยครับลาบหมูมีอะไรกันบ้างนะครับ ครับ นี่หมูบด หมูบดนะครับซื้อจากตลาด ก็ มีหนังหมูครับ นะครับ เพิ่งหั่นเสร็จครับ แล้วก็เครื่องปรุงนะครับ มะนาวครับแล้วก็ ชีครับผักชีหอมผักชี หั่นนะครับหั่นเตรียมไว้นะครับ ก็มี ข้าวคั่วแล้วก็พริก แล้วก็ผงชูรส น้ำปลา เกลือนะครับตัวนี้เกลือ น้ำตาลครับ ลองทำกันเลยครับ ว่าต้มน้ำไว้รอแล้วนี่ หั่นตัวนี้เลย ครับ สูงนิดนึง ครับ ในหม้อนี้ก็มีตะไคร้กับ รากผักชีครับ แก้คาวนะครับ แล้วก็ผม จะเติมเกลือเข้าไปสักหน่อย ประมาณนี้ครับ ไม่เยอะครับ นี่ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ เอาหมูใส่กระชอนนะครับ หมูใส่กระชอน เพื่อจะ ลวกหมูให้สุก ไม่ไม่ต้องเยอะก็ได้ครับทำสองครั้งครับทำหมูเยอะ ครับ ใส่ลงไปเลย สับไปเรื่อยๆครับ ถ้าไม่สับมันจะนานสุก เอาตะหลิว ทำแบบนี้ตลอดนะครับ ว่าให้น้ำร้อนเข้าทั่วถึงไวสุกไว นี่ กะว่ามันสุกแล้วก็เอาขึ้นนะครับ ครับ ใส่นี้ไว้ ใส่หม้อไว้นะครับ มาเพิ่มอีก ครับน้ำเดือดจัด ทำตามกันได้เลยนะครับใคร ฝึก ทำอาหารใหม่ๆครับ ทำพร้อมกันไปเลยก็ได้ครับเปิดดูหลายรอบก็ได้ ครับอาหารอีสาน ลาบหมู ครับ ตัวไหนเป็นก้อนเราก็ สับสับลงนะครับสับลง เพื่อจะไม่ให้เป็นก้อนใหญ่ งบประมาณทำครั้งนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยบาทนะครับซื้อตามตลาด ตลาดนัดหรือ ร้านเคียงหมูก็ได้ครับ เอาตัวที่บดแล้วครับ จะได้ง่ายเรา สุกแล้ว พอพักลงหม้อไว้ รอ นะครับ อีกอย่างหนึ่ง ครับ ตัวนี้เป็นหนังหมูเพิ่งซอยเสร็จนะครับ ลวกกันเลย ทำเหมือนกันครับ จนกว่าหนังหมูจะสุกครับคนไปเรื่อยเรื่อย เปลี่ยนสีแล้ว จากสีขาว เป็นสีใสๆนะครับ แป๊บเดียวครับ ฝึกทำกินที่บ้านก็ได้ เมนูอีสานบ้านๆนะครับลาบหมู นี่ครับ ตอนนี้ผมก็จะต้มไว้ ให้น้องหมาครับ มาดูฝั่งนี้เลยทีนี้ เป็นการใส่เครื่องปรุงแล้วนะครับ นะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ใส่ ใส่พริกลงก่อนนะครับผม จะใส่พริกลงก่อนเพราะว่า จะได้กะถูกว่าจะเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ เอาเผ็ดหน่อยนิดนึง ครับ เดี๋ยวผมหาช้อนโต๊ะดีกว่าครับ จะได้ง่าย ใส่เมื่อกี้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ ครับ ใส่ผงชูรสลงไปเลย ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เกลือครับไม่เยอะนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลครับน้ำตาลก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ครับ ตัดรสจัดครับ ก็ข้าวคั่วเลยนะครับข้าวคั่วจะใส่เยอะหน่อย ครับตักเอาในถุงครับ ประมาณสามช้อนนะครับหนึ่ง สอง ข้าวคั่วมีทำ ทำหน้าที่ให้ลาบมันหอมครับมีกลิ่นหอมครับ ขอมะนาวครับ มะนาวประมาณสองลูกครับ บีบลงไปเลยครับ ขออภัยครับ ครับบีบลงไป จะออกเปรี้ยวๆครับเราจะทำออกเปรี้ยวนะครับลาบหมูจะอร่อย ออกเปรี้ยวนิดนึง บีบลงครับสดๆเลยครับเด็ดมาจากต้น เม็ดมะนาวครับ ก็ต้นหอม ก็ใส่เลยก็ได้ครับ ซอยไปแล้ว น้ำปลาครับ ใส่ก่อนหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณช้อนครึ่งก็ได้นี่ ครับ เราก็คนเลยครับ คนให้เข้ากันครับ หน้าตาเริ่มดีขึ้นมานะครับ คนให้ทั่วเลยครับ หน้าตาน่าทานครับ ผมขอชิมก่อนนะครับ โอเคครับเพราะว่า พอดีครับ ไม่เค็ม นึกออกเปรี้ยวนิดนึงนะครับ ตักใส่จานกันเลย ครับ พร้อมเสิร์ฟครับแบบนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ